อะไร ยัง
ไอ้แม่งตายอีกแล้ววะ
กวางยังไม่อาบน้ำ เออ
เชี่ยแล้วกูใช้อยู่
แม่งพูด
<laughs>
เสียงซีดแบบนี้
เอาตายได้ละเสียงดิ
<laughs> มึง
ตายได้
มึง มึงต้องเก็บอารมณ์ให้ได้ จะระเบิดแล้ว กู
โอ้ยโวยใครมาช่วยชีวิตอีเอ้ย
กูเจอซีดพอดีเลย ระหว่างทางไป reactor
นะ
ไม่มีใครไปกดกับกูเลย
กูเห็นไอ้ปัดเว้ย กูเดินตามไอ้ปัดตลอดเลยเว้ย เพราะว่าปัดแม่งสแกนอยู่ ปัดมันสแกนขึ้นเลย กูเห็นอยู่
กูลงไปตามเพื่อนอยู่น่ะ
แล้วกูก็ไปแปะมือกับไอ้ปัดด้วย
กูกำลัง
กูว่านะต้องเป็นไอ้น้อยแน่นอน
ของกูมีเกสสแกนอยู่อ่ะกูก็วิ่งหนีน้อยอยู่แต่กูไม่แน่ใจว่าเป็นในน้อยหรือเปล่า
เอ้ย งั้นก็แปลว่าเหลือแค่ไอ้บาสแล้วล่ะ
กูว่าไอ้ฝ้ายไอ้ฝ้ายมันไม่มันไม่ไอ้ฝ้ายมันไม่ไปทำไม่ใช่กู quest เสร็จแล้ว
ไอ้ฝ้ายไอ้ฝ้ายสิ
กูเป็นคนไปทำภารกิจด้วยกูกำลังวิ่งไป
<laughs> เรียบร้อย
กูเห็นไอ้ฝ้ายไม่ทำกูเห็นไอ้ฝ้ายไม่ทำ quest มันวิ่งมาหากูเมื่อกี้กูวิ่งหนี
พวกมึงเก่งมากเลย
<laughs>
เห็นเปล่าบอกแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เจอซีดเข้าให้
เมื่อกี้นี่ sabotage อย่างเดียวเลยเ
กูก็ยืนงง
สิบวิอ่ะ
ฮ้ยแต่
ๆยืนงงๆอยู่เฉย
แท็บ
อีฆาตกร
แท็บ quest ไม่ขึ้นว่ะ
สิบวิมันจะระเบิดแล้วอ่ะ
ต้องกดอะไรวะที่มันให้โชว์
ปัดที่เขาค้างอยู่คือเขาออกไม่ได้เขาออกจาก
มึงกดอันนี้ ไอ้ที่ text bar update อ่ะเปลี่ยนจาก
เดินออกไม่ได้
meeting เป็น เนฟเป็นตลอดอ่ะ always อ่ะ
รู้ไหมตอนแรกกูสงสัยใครกูสงสัยนนท์แม่งเดินตามติดชีพกูชิบหายเลย
กูวัดดวงเลยคือแบบถ้ามึงเป็นมึงก็ฆ่ากูเลย
คือกูวิ่งหาศพอ่ะ
จริงจัง
ไหนวะ
หนาว
เสียงอะไรวะบึบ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 
แค่วัดลมอีฝ้าย
เห็นพัดลม เหี้ยอย่างดังเลย
มีหน้าละหนาว
ฮะ อะไรให้เรียกกู
ทำไมมันไม่มีเสียงเกมให้กูได้ยิน
มึงต้องปรับตั้งค่าแล้วเพิ่มเสียงเกมเอา
เป็นไรก็ไม่ได้ เออ เอ้า โอ้ย
ไอ้เหี้ยอยู่คนเดียวแม่งวังเวงกว่าเดิมอีก แต่แต่ไปกรีด ไม่มีใครมาช่วยกูเลย
กดจะเข้า
ไอ้นนท์หายเว้ย
กดยังไงวะ แต่ใคร
หาย
ผีคุยนะครับผี
<laughs> ไอ้น้อย
ใช่เนี่ย เอ้ยสีฟ้ากูเห็นสีฟ้าอยู่กับศพแล้วก็กด report สีฟ้ามึง มึงนะ
กูว่าแล้วทำไมมันไม่เอาไฟ
อีฝ้าย
นะ
อีฝ้าย
มึงถ้าเราเห็นใครเราพูดแบบอีบาสได้เลยใช่ปะ
เพราะกูกด report แล้วไงมันรวมตัวกันแล้ว
ใช่ ไม่ได้พูดอะไรไงแต่มันจะมีให้อยู่
ก็พูดได้แล้ว
ใช่
กูกด report แล้วไง มึงยอมแพ้หรือยังมึงกดเลยกดตัวเองซะ
ใครกดกูวะใครกด
กดตัวเองออกจากงานซะ
โอเคไม่ไป
มึงลอง โหวตไอ้กวางเหรอ
กดตัวเองออกจากงานซะ
มึงยกยกเลิกการโหวตได้ปะถ้าสมมติเราโหวตไปแล้ว
มึงยังไม่ยอมรับความจริงเหรอ
ไม่ได้มึงโหวตแล้วโหวตเลย
เลิกแล้วอ๋อโหวตแล้วโหวตเลย
ไอ้ฝ้ายเป็นอีกแล้วกูยังไม่ได้เป็นเลย
สัตว์เนียนนะมึงอ่ะ
แล้วทำไมมันไม่เจอไฟ
ไอ้เหี้ยกูกำลังวิ่งไปเปิดไฟ
ตายห่าหมดเลย
เขาเดินตามอีบาสกูว่า
กูเดินตามไอ้บาสแบบลองเดินเช็คดู สักพักหนึ่งกูกดรหัสแก้คอมมูใช่ป่ะไอ้บาสแม่งหายไปไปเดินไปเจอไอ้ฝ้ายแม่งฆ่ากูเลย
กูเหมือนกันละกูดูละเพื่อนกูหายไปไหนคนหนึ่งวะ
<laughs>
กูเดินสวนทุกคนอะหายเหี้ยมันไม่เจอ
กูวิ่งทั่วเลยทำไมมันเงียบเงียบวะ หายหมดเลย วิ่งทั่วเลย
และกูแม่งก็เดินสวนทางไก่บ้านเสร็จแล้วกูก็ขึ้นไปข้างบน
กดระดับกดระดับ
แล้วก็ตาย
กดระดับ
กดเลยกดเลย
แล้วกดอะไรกันเลย
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
อยากเป็นโว้ย
อยากเป็นเหมือนกัน ปิดไมค์ละปิดไมค์ละ ตามไม่ปัดเหมือนเดิมนี่แหละไว้ใจปัด ไอ้ปัด
เธอออก
ไอ้ปัดรอกูด้วย รอกูด้วยไอ้ปัด ไอ้ปัด
อะไรอีกอีก
หายไปไหนวะ
เอ้าไอสัตว์กูกำลังจะกดเลย
ใครตายวะ
กู มากดเช็คเฉยๆกดเช็คเฉยๆ
อะไรของมึงเนี่ย
เพราะว่ากูมาทำ quest ไงแล้วแบบกูอะเดินตามไอ้ปัดมาเว้ยแต่ว่า มันหายไปเว้ย
น้อยหมดใครอ่ะน้อยหมดใครอ่ะ
มัน
เดินสวนไก่บ้านมาเมื่อกี้เนี่ย
skip ถ้า skip มันจะเขียนว่า I vote เหมือนกัน skip แต่คือไอ้ปัดมันหายไปไงกูเดินตามมาปุ๊บแม่งหายไปเลย
ตกใจไง
มันน่าจะลงท่อ
กูเพิ่งเดินสวนไก่บ้านมาเนี่ยกูเพิ่งออกมาจากห้องแอดกู
ยังไม่มีใครตายไม่มีใครตาย
ยังไม่มียัง
เอง
ไม่มีใครตาย
ไม่มี
เอาแล้วโหวต
skip ก่อน skip ก่อน skip ก่อน skip ก่อนไม่มีใครตาย
โหวตกวางโหวตกวาง
เอ้าโหวตกูทำไม
ไม่ปวด
เกินไป
เชี่ย
เหี้ยเกิน
ปั่นจัด
เหี้ยเกิน skip ก่อน skip ก่อน
skip skip ล่างซ้ายล่างซ้าย
สองคนข้างล่างไอ้สัตว์รู้เรื่อง
อ๋อ
ทำ quest ต่อแล้ว ปั่นจัดจัดก็ทำ quest ต่อเลย
ปั่นเกิน
ว่าอีนนท์นั่นแหละตัวดีไม่ใช่กู
อีกวางแน่
มีปากมีเสียง
ไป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  ขอมือเธอหน่อยขอมือขอมือขอมือ ขอมือขอมือ เออปัดมึงนี่แหละพึ่งพาได้ ไปไปปัดไปไปอยู่ด้วยกัน คนดีสีสังคมว่ะ ไอ้น้อยหายไอ้น้อยหาย ไอ้น้อยไอ้น้อยเอ้าน้อยยังอยู่
ไอ้เพื่อนกูมีคำถาม
อะไร
มา
กูไอ้ท่องเก็บของที่ทำไงวะไอ้สัตว์ ไม่ได้
ฮะ
ไม่ต้องเก็บของทำไงวะ
เอาเก็บของ เก็บไหนวะ
ให้กูหาอะไรอ่ะ
อ๋อไอที่น้ำอ่ะบ่อรดน้ำอ่ะ
อ๋อโอเคแล้วไงต่อแค่นี้
แค่นี้แล้วมึงก็วิ่งไปข้างบนอ่ะไปรดน้ำต้นไม้ข้างบน
โอเคโอเค
อ้าวน้อยยังอยู่นี่หว่า ผมแม่งอยู่ทุกคนเลย เฮ้ยยกเว้นไอ้ฝ้ายไอ้ไอ้ฝ้ายก็อยู่นี่หว่า ไอ้กวางไอ้กวางไม่อยู่ ไอ้กวาง ไอ้กวางมึงแน่นอน อะไรวะไอ้กวางชัวร์เลย <laughs> อยู่กับทุกคน ไอ้กวางมึงมึงแน่นอน มึงแน่นอนมึงเลย
ทั้งไหน รู้เรื่องเลย
ก็ ก็มึงไม่ทำอันข้างบนน่ะ
แบบต้องการไงวะ
มาเร็วไอ้ปัดมาเร็ว
กูรู้ว่ามึงอยากพูดอะไรสักอย่าง
อะไรวะ
ทำไมไม่มีใครตายวะ
มึงอยากพูดอะไรสักอย่าง
เออ
ฆาตกรฆาตกรมันกดฆ่าคนไม่เป็นเหรอกูถามจริง เกมเนี่ย เล่นเป็นปะเนี่ยเฮ้ย
กูว่ากูทำ quest หมดแล้วนะ
กูว่าน่าจะเป็นไอ้กวางอ่ะ
เออมันไม่มี
น่าจะเป็นไอ้กวางเพราะว่า
ไม่ไม่ว่ากูรู้
กูไอ้บาสไอ้ปัดเนี่ยคือแม่งเดินเป็น
สัตว์ บ้า
ไม่ใช่กูแน่นอน
ก้อนเลย สามตัวเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่ากูอ่ะ
จริงเหรอน้อย
ใช่
ถ้ากูเป็นฆาตกรนะกูฆ่าไปแล้ว
น้อย ไม่ใช่กูแน่นอนเพราะว่า
คือแบบมีช่วงหนึ่งเว้ยคือแบบเดินมาเจอไอ้กวางก็เจอไอ้ฝ้ายแบบไอ้น้อยหายไปไหนวะแม่งตายแน่นอนปั๊บเดินมาเจอไอ้น้อยเดินสวนเอ้าไอ้น้อยอยู่
อ่ะ ถ้ามันไม่มีใครตายก็ทำไม
ไอ้ไอ้ฝ้ายก็อยู่
มันไม่มี
ไอ้กวางหายไปไหน
เออน้อย
ตายเหี้ยฆาตกรยังไงวะเนี่ย
วะ
ทำไมเธอปุ้ยคนแปลกๆอ่ะเธอเป็นหรือเปล่าคะ
หึ
ใคร อีนอนแน่เลย
หมดเลยหมดเลยหมด
ว่าอีน้อย
เฮ้ยเชื่อใจกูอีกวางแน่นอน
เลย ไม่ใช่กูแน่นอนเพราะว่ากูเป็นคนถามอยู่เลยว่ารถน้ำมันรถยังไงแต่แล้วกูทำ
ไม่ได้เป็นอีนอน ยังไปทำไอ้
quest ด้วย
ก็ยังบอกกูอยู่เลยว่า
นี่อยู่เลย
มึง
รถน้ำมันรถยังไงใช่ไหมเพื่อน
ได้เลยปะเนี่ย
ไม่ใช่กูโหวตได้เลยโหวตได้เลย
ได้เลยได้เลย ได้เลยได้เลย แต่ว่ากูทำ quest ด้วยเมื่อกี้
โอ้
เดี๋ยว
มี
เสียง
กูกูทำ quest quest จะเสร็จแล้วเหลือครึ่งเดียว
การทำ quest แบบเดิมแบบ
กูทำกูทำ quest ทุกอัน
เฮ้ยกูเหลือ quest เดียวเหมือนกัน
เท่าไหร่คนอื่นไง
ทำอะไรก็ไม่รู้กูเดินไปเดินมา
ดู quest สิ
ดูไม่เป็น
ก็ดูในแผนที่ไง
กดแผนที่อะมุมขวาบนน่ะ
ใครเป็น อุ้ย
มึงเป็นฆาตกรไม่ได้อีกฝ่าย
ฮะหนูกูโง่ขนาด ไอ้ป้าเขียนเรื่องนี้ไม่รู้ ไม่เห็นมี quest ให้ทำอ่ะ เต็มเลย เมื่อเมื่อกี้มึงโหวตใคร ไม่มี ไม่มีใครตายเมื่อกี้
สามหนุ่มสามมุมว่ะ สามหนุ่มสามมุม สามหนุ่มสามมุม ไปเลยไปเลยทุกคน <laughs> ไอ้ฝ้ายหายไอ้ฝ้ายมึงตายแน่นอน ไอ้ฝ้าย ไอ้ฝ้าย กดกดให้กูกูกดไม่ได้กดกด
ใครรู้ไม่ได้
กด กดสิกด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  กดสิกู quest เสร็จแล้วกด นี่ปิดไมค์อยู่นะ กู quest เสร็จแล้วพากูไปหาศพเพื่อนกูที ใครไม่ทำ quest วะ ไอ้ฝ้ายชัวร์เลยไอ้ฝ้ายแน่นอน
ตกใจ
ไม่ไม่ใช่กูกับบาสกับไอ้ฝ้ายแน่นอน
ไม่ใช่ไอ้นนท์แน่นอน เพราะว่าไอ้นนท์อยู่กับกูตลอดเวลา
ไม่ใช่กูบา
กูจูงมือ
เราเจอศพ
สฝ้ายแน่นอน
ไอ้นนท์เดินไปเดินมาตลอดทั้งทางเลย
ไอ้ดาวอยู่ห้องไอ้ที่ต้นต้นอะที่เราเดินกันต้นเกมอ่ะ
มึงทำ quest
กูว่าต้องเป็นไอ้ปัดแน่นอนเพราะปัดมันแยกไปจากพวกเรา
กูจูงมือไอ้นนท์เดินไปเดินมา
มันแยกไป
ใช่
กูไปกดไอ้นี่ด้านล่างไง
จากสามหนุ่มสามมุม
อยู่ดีๆไอ้ปัดมันก็แยกไปเว้ย
กูไปกดด้านล่างกูไปกดด้านล่าง
มันแยกไปจากสามหนุ่มสามมุมว่ะ
อยู่ดีๆไอ้ปัดมันก็แยกไป ใช่ไหมตอนแรกตอนแรกเราเดินจูงมือกันสองคนใช่ไหมแล้วอยู่ดีๆมันก็ปล่อยมือเราไป
ใช่ ใช่แล้ว หายไป แล้วก็มีคนตาย
เราสองคน
คนที่ไว้ใจร้ายที่สุด
ที่ไว้ใจไปเลย
อีฝ้ายจะตีได้แล้วเนี่ย
ไปเลยไอ้ปัดมึง
แล้ว
ไปเลยละกัน
<laughs> บินไปเลย
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะฆ่ายังไงวะแม่งเดินกันเป็นกลุ่มขนาดนั้นไอ้เหี้ย
อ่า ไงล่ะไงล่ะไงล่ะยอมแพ้ซะเถอะไอ้หนู
ดาว ฆ่ายังไงวะ กูหาดาวก่อน
สามหนุ่มสามมุม
มึงยืนอยู่เฉยๆใช่ไหมปัดมึงเลยมาฆ่ากู
กูเดินจับมือไอ้โดนเดินไปเดินมาหาเนี่ย
<laughs> ถ้าจับมือผิดนี่คือกูคือคือกูเดินโดนไอ้ปัดฆ่าแน่นอนจับมือผิดเนี่ยเดิน <laughs>
มึงกูไปอาบน้ำก่อนนะกูไปอาบน้ำก่อนนะ
กูเว้ย ที่กูคิดไว้อะกูจะเก็บ
เดี๋ยวกูออกมา
ไอ้บ้าใจโดนไว้สองคนสุดท้ายเว้ย
อ๋อแต่ว่าคือแบบ
แล้วจะเดินตามไล่ฆ่าคนอื่น
แต่ว่าแม่กูกับไอ้บาสตามมึงตลอดเลย <laughs> ก็เลยฆ่าไม่ได้
ไอ้เนี่ยได้แม่งเดินกันเป็นกลุ่มอะแล้วกลุ่มไอ้ฟ้าแม่งก็ไปกันเป็นกลุ่มแล้วกูจะฆ่ายังไง
<laughs> แบบนี้มันแบบนี้มันแคบไง
ใครใครใครคอยโทรศัพท์บ้างอะชวนอีดาให้หน่อย
เฮ้ย
ฮะ
อีดาวเหรอ เอาดิ
ชวนแบบ เขาเรียกว่าชวนแบบอะไรวะเชิญอะ
ดึงเข้ามาใช่ไหม
เชิญ ที่มันเด้งขึ้นไปว่าการ
มันเชิญไปแล้ว
เชิญอีดาวใช่ไหม
กูว่านะกู เปลี่ยนสีดีกว่า
เป็นด่านเปล่าเอาด่านอันนั้นเปล่า
ไอ้ดาวมันตั้งชื่อไลน์ว่าอะไรแล้วนี่
เออ
สตาร์สตาร์
สตาร์สตาร์เปลี่ยนด่านไหมเปลี่ยนด่านไหม
เออด่านนี้มัน
เอาด่าน
เป็น
แคบอ่ะ
ตอนที่สาม
ด่านไอ้นี่ภูเขาไฟอ่ะ
ไอ้ปัดไอ้ปัดแม่งฆ่าใครไม่ได้เลยแม่งแคบจัดจัด
ไอ้เหี้ยมึงแบบกระจอกมากอ่ะ
ลีฟลีฟลีฟ
ข้าเป็นเป็น
ฆ่ายังไง
สร้างสร้าง
เดี๋ยวไป
ต้องเข้ารหัสอะไร หาไอ้ดาวไม่เจอ ตั้งชื่อ
สตาร์
หาไม่เจอนี่ แล้ว
น้อยมันอาจจะเปลี่ยนชื่อตามเครื่องน้อยก็ได้
เพราะน้อยมันมันชื่อว่าดาวแม่งก็คือดาวอะอย่างของกูชื่อไอ้ปัดแม่งก็เป็นปอปลาไม่อากาศอเด็กเลย
แต่ของเขามันสตาร์
<laughs>
เพราะว่าเขาเล่นเขาเปิดอยู่
ไม่หาเลยไม่ใช่ คือว่าอะไรจำได้แล้ว
ก็ไปอาบน้ำก่อน
ได้
เดี๋ยวมันคงกลับมาแหละ นั่งเล่นรอเอออาบน้ำแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียว กูให้กูให้ด่ากูให้ด่า
นี่หรือเปล่าค่ะ
กูไม่รู้ มันตั้งชื่อว่าอะไรอ่ะแต่มันตั้งชื่ออะไรว่าฟ้า
มันเปลี่ยน
แล้วมันเปลี่ยน
มึงเข้าไปดูในกลุ่มไลน์ที่เป็นห้องเราอ่ะหกสิบกว่าคนน่ะแล้วก็ดูหน้า
เออ อย่างนั้นก็ได้น้อย
เดี๋ยวเข้าไปดูในกลุ่มก่อน
เออ
หาเพื่อนไม่เจอ
เบิ้มมันบอกว่าพรุ่งนี้ละกัน
กูชวนเบลมาอีกคนนึงแล้วเว้ยแต่เบลบอกว่าวันนี้ว่างวันสื่อ
เอาดีเอาดีเออ โอ้ยเบล
วันนี้มันทำสื่อ
เอ้าสตาร์
อ่า
เขาก็ตั้งสตาร์
ขยันกันจังวะฮะ
เออขยันที่หายเลย
ไม่มีสื่อเลย
<laughs>
แต่พรุ่งนี้กูโดนยึดมือถืออะไรอ่ะ
เอาทำไม
อ่ะ
ใครก็ได้ชวนไอ้ดาวมาเขาชวนไม่ได้
โดน ไอ้ปัด ไอ้ปัดมึงจะโดนยึดมือถือเหรอ
อะ
ใช่ช่วงเวลาสองทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่ม
ทำไมวะ
เฮียเอ้ยยึดเป็น
เออ
ทำไมนะ
ตัวจะไปถืออยู่
ใครยึดมือถือ
พี่เหรอ
เอ่อที่บ้านที่บ้านมันเป็นกฎของที่บ้าน ต้อง
โอ้โห
กดด้วย
เป็นเวลาที่หนังสือไง
เอาไว้เวลากินข้าวดูหนังด้วยกัน
แล้วถ้าเลยสี่ทุ่มอ่ะ
ดูหนังสือแล้วมีสอนรอบค่ำด้วยอะมันก็เลยต้องอันนี้
อ๋อ
ใช่
ไม่เจอว่ะไม่เจออีกอะ
ชวนยังไงอะ
มันกดกดเชิญไปแล้วกดเชิญไปแล้ว
กดเชิญอ่ะ
อ้าวไอ้บาสออกจากห้องเหรอ
ใช่กูก็ออก
กูก็ กดเชิญแค่แค่ add เข้าไปในกลุ่มเหรอหรือยังไงอะไรยังไง
กดไปที่ห้องเราอ่ะแล้วมันจะมีด้านบน
เด้ง กูเด้งออกเน็ตให้กูเด้งออกเลยทีนี้
มุมขวา แล้ว
กูยังอยู่ในห้องเดิมอยู่นะ
ไอ้ดาว
กูอยู่ในห้องที่บาสสร้างใหม่อ่ะ
นะฮะ
เนี่ยสตาร์
ทำไมหาไม่เจอวะ
ใช่ไหม ในห้องนี้ไงพูดถึงห้องนี้
เออใช่
ใช่
ไม่อีฟ้าไม่ได้เชิญ
อืม
ก็มันอยู่ในนี้อยู่แล้วอ่ะ
เอาหรอ
เชิญเข้าพูดคุยเข้าพูดคุย
เออ
เออมันก็อยู่ในกลุ่มนี่ว่ะ
ใช่ไงผมก็หมายถึงว่าเชิญ
เออมันอยู่ในตู้
เชิญเข้าพูดคุยไม่ใช่แบบเชิญมาในกลุ่ม
ไอเราก็หาไปเถอะไม่เลย
ให้มันเข้ามาคุยนะ
เออ
กูไปกดรับอั่งเปาในเกมในนี้ก่อนนะเว้ย
เดี๋ยวกูหรือว่ากูต้องโทรนี่ไป
แล้วแต่แล้วแต่
โทรแม่งเลยสัส
แม่งเอ้ย น้ำหกเลย สำลัก ทำปุ๋ย
อั่งเปาจะขอตัวดีๆหน่อย
เออลืมอ่างเปา อาร์ โอ วี เลย สามทุ่มแล้วนี่ว่ะ
เนี่ยจะหมดเวลาแล้วเหลือสิบเจ็ดนาทีเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ต้องรีบเข้าแล้ว
เหี้ยแม่งได้แต่กล่องสุ่มบัตร